สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่ไหมจะพามาทำน้ำหมักจากลูกจันนะคะนี่ลูกจันนี่ได้มานะคะคนแถวบ้านเขาเอามาให้ทีนี้แม่ไหมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะกินสุกแล้วก็แล้วนะคะคือเขาให้มาเยอะไงทีนี้ก็เลยเหลือก็เลยแบบโอ้โหจนจะเน่าแล้วนะคะแม่ไหมเสียดายนะคะก็เลยจะเอามาทำน้ำหมักผลไม้นะคะไว้บำรุงพืชผักบำรุงดินนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีนมเปรี้ยวนะคะมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะมีน้ำตาลทรายนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะนี่แม่ไหมเอาไปกวนนะคะก็เลยแกะเปลือกไว้ละทีนี้เหลือค่ะอันนี้ส่วนที่เหลือนะคะใช้ไม่ได้ค่ะอันนี้แม่ไหมก็จะเอามาทำน้ำหมักเลยนะคะแม่ไหมก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็เริ่มมีหนอนด้วยเนาะแม่ไหมก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะถึงเอามาทำจริงๆแล้วลูกจันเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะช่วยแบบเป็นยาบำรุงกำลังช่วยให้นอนหลับสบายนะคะกลิ่นเขาก็จะมีหอมมากๆเลยแล้วเขาก็จะมีออกรสฝาดๆนะคะอยู่ในตัวเขาเลยค่ะกินทีไรก็จะได้รสฝาดทุกทีเลยนะคะแม่ไหมก็เลยมองว่าถ้าเอามาทำน้ำหมักเนี่ยแล้วเอาไปรดพืชผักผลไม้ของเราเนี่ยความฝาดเนี่ยก็อาจจะแบบว่าพอแมลงได้กินเนี่ยเขาคงจะไม่ชอบนะคะเพราะว่าขนาดแม่ไหมได้กินนะมันก็ยังฝาดติดลิ้นเลยนะคะนี่แม่ไหมก็หั่นเสร็จหมดทุกลูกเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้แม่ไหมก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะให้ท่วมลูกจันเลยค่ะเติมให้ท่วมเลยนะคะน้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำปกตินะคะที่ใช้เป็นน้ำประปาค่ะหลังจากนั้นแม่ไหมก็จะใช้ยาคูนะคะเทลงไปเลย1ขวดค่ะอันนี้ก็คือถังเล็กๆนะคะถังใบละ20 บาทที่แม่ไหมใช้นะคะ1ขวดก็พอนะคะจากนั้นก็จะตักน้ำตาลทรายนะคะวันนี้แม่ไหมใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะเพราะว่าที่บ้านมีน้ำตาลทรายขาวพอดีนะคะจะใส่ไป3ช้อนโต๊ะค่ะที่ใส่น้ำตาลทรายเนี่ยเพราะว่าแม่ไหมจะให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะเพราะว่าจะได้ทำให้การย่อยให้ลูกจันเนี่ยเขาย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะคะแต่ถ้าใครมีน้ำตาลทรายแดงนะคะก็ใช้น้ำตาลทรายแดงหรือว่ากากน้ำตาลก็ได้นะคะเป็นตัวช่วยให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทนะคะเอาเก็บไว้ในที่ร่ม หมักไว้สัก 2 สัปดาห์นะคะถึงนำมาใช้ได้ส่วนการใช้ก็2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ อันนี้ก็เหมาะแก่การรดทางใบนะคะแต่ถ้าจะรดราดทางดินสามารถเพิ่มปริมาณเข้าไปได้สัก1แก้วก็ได้นะคะเพราะว่าเราให้เข้มข้นหน่อยนิดนึงนะคะ ทีนี้บ้านใครมีลูกจันอย่าทิ้งนะคะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ